สำหรับรถมื้อนี้ก็มีอาการงอแงจักหน่อยนะครับ ก็คือจริงๆ แล้วก็มีอาการอยู่ 2-3 มื้อแล้วล่ะ แต่ว่าก็พอดีมื้อนี้ผมสตาร์ทมันมิดเลยนะครับ ลักษณะก็คงสิเป็นแบบหม้อแบตนะครับ เกี่ยวกับหม้อแบต ผมเปิดเบิ่งก็น้ำกรดบ่มีครับ รถคันนี้ผมเติมน้ำกรดนะครับ น้ำกรดแห้งแล้วล่ะ ผมเติมไปรอบนึงแล้ว ก็เกือบปีคือกันนะครับ ที่มันใช้งานได้ เพราะว่าโดยปกติแล้วมันสิประมาณปีหนึ่ง ประมาณปีกว่าๆ นะครับ หม้อแบตใหม่ๆ อันนี้จากที่ผมเติมน้ำกรดไปก็ได้มาเพิ่มมาอีกปีหนึ่งนะครับ แต่ว่าล่าสุดมื้อเช้านี่ก็คือ มันมีอาการสตาร์ทบ่ติดนะครับ ก่อนหน้านั้นนี่ก็ชาร์จแป๊บหนึ่ง การแก้ไขปัญหาของผมก็คือว่าผมเอาน้ำกรดคือเก่าแหละครับ เพราะว่าผมเคยเติมเหมือนกันแล้ว มันบ่ค่อยได้ผลนะครับ ผมก็เลยเติมน้ำกรดเลย ก็คือว่าคันบ่ได้ก็สิเปลี่ยนแบต เพราะว่ามันก็ต้องเปลี่ยนตามรอบมันอยู่แล้ว ผมเติมไปอยู่ประมาณ 3 ขวดนะครับ ก็เต็ม จริงๆ มันก็ต้อง 4-5 ขวดพู้นเด้ครับ หกช่องนี่ ช่องละ 8 ขวดพู้นนะครับ ผมประมาณการว่าผมสิชาร์จไว้ให้มันอัดไฟเข้าจักหน่อยนะครับ ซึ่งนี่ก็เป็นเครื่องชาร์จที่ผมซื้อมานะครับ เครื่องชาร์จที่มีขายตามช้อปปี้ ลาซาด้าทั่วๆ ไปนะครับ นี่ก็เครื่องชาร์จรุ่นนี้สามารถชาร์จได้แบตเตอรี่รถยนต์ได้นะครับ พวก 80 แอมป์ 100 แอมป์จั่งซี้ ก็สะดวกดีนะครับ ผมใช้มาหลายปีแล้ว <coughs> แต่ว่าผมก็บ่ได้ใช้สมบุกสมบันหรอกว่า แต่ว่าความหมายคือว่าพวกหม้อแบตหลายๆ อย่างที่มันมีปัญหาก็ใช้ตัวนี้ละชาร์จ บางครั้งบางเทื่อนะครับ ก็ถือว่ามีประโยชน์ ราคาก็อยู่ประมาณ ผมจำบ่ได้ว่าประมาณ 100 กว่าบาท 200 กว่าบาทนี่ล่ะนะครับ ซึ่งก็ถือว่าคุ้มค่านะครับ ใช้มาหลายปี อัดแบตเตอรี่รถยนต์ให้เต็มนะครับ ซึ่งกับมื้อนี้ผมก็คาดว่าผมสิอัดให้มันเต็มเลย จนมันตัดไปเลยนะครับ ก็กะว่าสิให้มันอัดไฟเข้าไปหลายๆ มันสิอาจสิความร้อนอาจสิซ่อยสลายพวกตะกั่วอิหยังที่มันเกาะกับแผงอยู่นะครับ คิดว่าจั่งซั้นนะ ก็เลยกะสิอัดเข้าไปเต็มที่นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ย เครื่องชาร์จนี่มันสิน้อยๆ จั่งซี้ ส่วนมากมันสิบ่ชาร์จรถยนต์บ่ค่อยได้เด้อครับ รถยนต์มันแอมป์มันสูง มันสิโอกาสเต็มมันโดนนะครับ ถ้าแอมป์มันบ่สูงจริง แต่ว่าผมก็งงคือกันอยู่ แบตเตอรี่เครื่องชาร์จตัวนี้สามารถชาร์จของผมได้หลายเทื่อแล้วล่ะ ก็พอได้แก้ขัดในบางเวลา พอได้แล่นเข้าไปร้านอยู่นะครับ ก็เพราะว่ารถเก่ามันก็ต้อง บำรุงรักษาไปซะก่อนนะครับ ก็ส่วนมาเว้าสู่ฟังนะครับ มาชวนมาคุยมาจาสู่ฟังว่า มื้อนี้ก็มาเช็คแบตนะครับ ส่วนผลสัมฤทธิ์สิเป็นจั่งใดนี่ มันสิคือเก่าบ่ มันสิใช้งานได้คือเก่าบ่ อันนี้ก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันบางทีมันก็ ผมก็โมดิฟายมาเทื่อที่สองแล้วนะครับ มันก็บ่รู้ว่ามันสิได้ดีคือจั่งรอบแรกบ่ มันสิเก็บไฟอยู่บ่ อันนี้ก็เป็นประเด็นอยู่นะครับ ซึ่งก็เดี๋ยวก็จั่งมาติดตามกันอีกทีหนึ่งเนาะครับเนาะ